ตายตายตายละมุนละไมมากแบบ วันนี้นะเชฟน่าจะพาทุกคนมาลองรู้จักกับร้านนี้เลยนะครับ ชื่อว่า อุเมโนะฮานะนะฮะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นเดินทางสะดวกมากๆนะ มาที่ BTS อโศกนะครับ ตรงข้ามกับ Terminal 21 จะเจอโรงแรมชื่อโซลาเรียนะครับ ร้านอุเมโนะฮานะอยู่ตรงนั้นเองนี่นะฮะร้านนี้จริงๆเป็นร้านโปรดของครอบครัวเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่วอวันวอแววนะครับแม้แต่บิมกินแหลกนะครับ ก็ชอบร้านนี้มากๆเลยนะฮะบอกทุกคนว่าจุดเด่นของเขาที่สำคัญก็คือว่าเขาทำเต้าหู้เองได้อร่อยมากๆนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยมีความพิเศษอย่างหนึ่งที่จะพาทุกคนไปดู เดี๋ยวตามไปดูข้างในกันไป นี่นะครับ ร้านอุเมโนะฮานะนะครับ อยู่ชั้น 2 โรงแรมโซลาเรียนะครับ บรรยากาศก็รู้สึกเหมือนญี่ปุ่นมากๆเหมือนรู้สึกความรู้สึกเดิมๆอะปกติที่ครอบครัวผมไปกินนะ ผมก็จะไปกินที่สาขาทองหล่อ ตอนนี้มีที่สาขาโรงแรมโซลาเรีย แล้วก็เดินทางสะดวกมากๆเมนูที่นี่นะครับ ที่ไฮไลท์เลยนะครับเขามีเมนูเต้าหู้สดชื่อฟุกุฟุกุเต้าหู้นะฮะก็คือเอาน้ำนมถั่วเหลืองเนี่ยนะเอามาทำเป็นเต้าหู้สดๆนุ่มๆเสิร์ฟเรา นอกจากนั้นที่เจ๋งกว่าไอ้เต้าหู้สด มันก็คือฟองเต้าหู้สดนั่นเอง ก็คือเอาน้ำเต้าหู้สดเนี่ยมาต้ม แล้วมันจะเกิดฟิล์มโปรตีนอยู่ด้านบนนะมันคือฟองเต้าหู้ที่เรากินกันนะเนาะแต่ว่าอันนี้สดและที่จำได้เลยก็คือมันจะมีเนี่ยตัวเต้าหู้นมพุดดิ้งผสมกับแบบซอสยุสุนิดนึง มันจะนุ่มนวลมากๆคือมันเขามีเมนูเต้าหู้หลากหลายมากๆ กินแล้วรู้สึกถึงคุณภาพที่หาที่อื่นไม่ได้เลย และที่เชฟน่าจะมาชิมในวันนี้นะครับ ก็คือสิ่งนี้นั่นเองนี่ ชาบูชาบูพิเศษอยู่ตรงที่ว่าเขาใช้คาโกชิมะ คุโรบุตะก็คือหมูดำจากคาโกชิมะนั่นเองนะฮะนี่ทุกคนทำไมต้องดันด้นมากินที่นี่ด้วย เพราะว่าคาโกชิมะเนี่ยมันเป็นพื้นที่ในการเลี้ยงหมูดำที่พิเศษมากของญี่ปุ่นนะครับ พันธุ์หมูดำเนี่ยได้รับมาจากอังกฤษสมัยหลายปีนู่น ชื่อพันธุ์ว่าเบิร์กชัยเป็นพันธุ์หมูดำนั่นแหละที่เรารู้จักกันคำว่าคุโรบุตะก็คือคุโรก็คือดำบุตะก็คือหมูนะแต่พันธุ์ที่นี่เป็นพันธุ์แท้ 100% นะครับถูกเลี้ยงในสภาพแวดล้อมที่ดีมากอากาศต้นไม้น้ำมันสมบูรณ์มากที่สำคัญเนี่ยหมูเขาแบบเดินเพ่นพ่านตามธรรมชาติอ่ะเพราะฉะนั้นหมูที่นี่มีความสุข แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะสุขภาพแข็งแรง และที่สำคัญนะครับ เซตตัวนี้คุโรบุตะมาจากคาโกชิมะเนี่ยนะเป็นบุฟเฟ่นะครับ ในรายการเนี่ยมันจะมีอาหารประมาณสัก 12 รายการให้เราเลือก แล้วเลือกได้ไม่อั้น ถ้าคุณอยากจะกินหมูเยอะๆ คุณก็เลือกแต่หมูได้ไม่อั้น และ มีจำกัดแค่ 10 ที่ต่อวันเท่านั้น หมายความว่า ต้องจองลูกเดียว แล้วจองก็ไม่รู้จะได้กินวันที่อยากกินหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องตัดสินใจดูนะ ว่าวันนี้ดูคลิปให้เรียบร้อยเลย ดูคลิปแล้วคิดว่าแบบเอ้ยฉันต้องโดนมั้งหรือเปล่า ถ้าโดนตัดสินใจจองซะนะครับ และราคานะครับอยู่ที่ 2,150 บาทต่อหัวต่อ person นะฮะ ย้ำอีกทีย้ำอีกทีเฉพาะสาขานี้นะ ไปทองหล่อสาขาที่เชฟน่านกินประจำเนี่ยไม่มีให้กินนะ เพราะว่าของมันมีจำกัดมากๆนะครับอ่ะ อย่ารอช้าเดี๋ยวเรา เรียกพนักงานมาสั่งกันเลย ตึ้ง เวลามากินที่นี่นะครับ ก็อย่าผลีผลาม เดี๋ยวต้องทดลองดูใจกันก่อนนะครับ โดยการที่ชิมหมูดำคุโรบุตะจากคาโกชิมะนะ แบบไม่ต้องจิ้มอะไรเลยอะปกติเวลากินชาบูที่เป็นหมูดำจากคาโกชิมะเนี่ยเขาจะใช้น้ำซุปใสแบบนี้นะครับ เป็นน้ำซุปจากคอมบุ เพราะว่าเขาจะมีรสชาติที่แบบอ่อนๆ เข้ากันได้ดีกับหมูดำตัวนี้มากๆ หมูดำคาโกชิมะเนี่ยถูกเลี้ยงด้วยกระบวนการตามธรรมชาติที่สำคัญ ส่วนนี้ของคิวชูเขาจะมีมันหวานญี่ปุ่นอยู่ที่นี่ด้วย หมูดำเนี่ยก็เลยได้มีโอกาสผสมอาหารที่เป็นมันหวานเข้าไปด้วย เพิ่มความเข้มข้นให้กับเนื้อหมูเข้าไปอีก หมูตัวนี้มีการเอาไปศึกษาเขามีกรดอะมิโนตัวหนึ่งเนี่ยที่จะทำให้รสชาติของหมูดำเนี่ยเขาอูมามิมากเวลาโดนความร้อน มันเนี่ยมันมีความละลายในปาก แล้วก็เนื้อสัมผัสเนี่ยนุ่มนุ่มนวลมากๆ ลักษณะของหมูดำตัวนี้เนี่ยขึ้นชื่อมากๆเลยว่าเทียบเท่ากับวัวพันธุ์วากิวของญี่ปุ่นนั่นเอง ก็คือหมายความว่าเป็นหมูดำรุ่นท็อปอะซึ่งมีแค่ประมาณ 2% ของแบบหมูทั้งประเทศญี่ปุ่นอะวันนี้นะครับเขามีให้เลือก 3 ชนิดมาเมื่อกี้เรากินสันคอหมูไปละสันคอหมูเป็นส่วนที่แบบปกติเราจะเหนียวนิดนึงแต่รสชาติเข้มข้นอร่อยมากๆ เราจะมาที่ 3 ชั้น แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งให้เลือกก็คือส่วนสันนอกด้วยวันนี้เสียดายมากอดกินสันนอก อันนี้เป็น 3 ชั้น 3 ชั้นก็จะเราจะแค่แบบ just cook อะชาบูชาบูมันต้องกินอย่างนี้นะฮะแกว่งไปแกว่งมาแล้วก็เข้าปากเลยเนี่ย ตัวนี้มีความกรึบมีความกรอบของตัวสามชั้นของเนื้อหมูอะตอนแรกกลัวนะ เห็นมันในสามชั้นแบบเยอะมาก แต่เวลากินเข้าไปนี่แบบเผลอๆสันคอที่กินตอนแรกจะเลี่ยนกว่าด้วยเหมือนน้ำมันในสันคอมันเยอะกว่าสามชั้นเนี่ยมันกรอบทำให้นึกถึงตอนที่ไปถ่ายสุดยอดวัตถุดิบนะครับก็คือหมูที่ขอนแก่นเลี้ยงแบบ free range นะครับตอนนั้นเนี่ยได้กินหมูอายุ3ปีนะเนื้อเขาจะแน่นเข้มข้นแล้วก็แบบดูเป็นหมูคุณภาพดีอ่ะหมูแบบสุขภาพดีด้วยหมูคาโกชิมะคุโรบุตะตัวนี้นะมันมีความพิเศษจริงๆนะเรามา เรียบเคียงเครื่องต่างๆว่ามันมีสิ่งใดบ้างนอกจากหมูคุโรบุตะของเรานะครับซึ่ง มันก็มีให้เลือกมากจริงๆอ่ะที่ไฮไลท์อยากให้ดูคือตัวนี้ทุกครั้งที่มากินจะสั่งมันคือ โตฟูพุดดิ้งมันจะมีความนมผสมกับเต้าหู้ที่นี่เขาจะมีความเด่นที่เต้าหู้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารจานต่างๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องเคียงจานหลักจานอะไรเขาจะมีความใส่เต้าหู้ลงไปด้วยเพราะเต้าหู้ฉันเจ๋งอะไรประมาณนั้นอะซึ่งตัวเนี้ยมันต้องกินคู่กับซอสด้านบนแล้วแบบมันมีความแบบเนียนเบอร์นี้มันโอ้โหเนี่ยมันแบบคือใครชอบอะไรนุ่มนวลเนียนละมุนละไมเนี่ยผมบอกเลย ใครกินหมูมากๆแล้วแบบมันน้ำมันมันจุกคอนะ แนะนำว่าสั่งไอ้นี่มาตัดซะหน่อยบอกเลยอันเนี้ย มาทุกครั้งกินทุกครั้ง ที่นี่เขาจะเน้นเรื่อง ของวัตถุดิบที่คุณภาพชั้นเยี่ยมมิโซะใช้มิโซะที่มีการหมักหลายปีสีเข้มเลยสวยเลยหอมแน่นอนแล้วก็เต้าหู้เนี่ยคัดสรรเมล็ดถั่วเหลืองมาทำเองนะครับซึ่งตัวนี้ คือ ขนมจีบจ้า มันคือขนมจีบเต้าหู้จ้า ก็จะน่าจะมีเต้าหู้ผสมอยู่ด้วยนะครับดูทรงแล้วเหมือนเส้นบะหมี่ไหมก็เพื่อให้เราจดจำ นุ่มข้างในนี่แบบไม่ใช่ขนมจีบที่แบบหมูแข็งๆตันๆนะร่วนนุ่ม เราไปกินบุฟเฟ่ต์นะเราก็จะแบบเฮ้ยอะไรเป็นพระเอกวะคราวนี้คือคาโกชิมะหมูดำคุโรบุตะเป็นพระเอกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ปกติเลยเราก็ต้องซัดพระเอกเป็นหลักแต่ที่อุเมโนะฮานะเครื่องเคียงอร่อยมากคือไม่รู้จะพูดไงใครไม่กินเสียใจแย่ชาบูนะครับเราก็จะเพิ่มความหวานของผักบางอย่างลงไปหน่อยเราไม่เน้นนะวันนี้ความชาบูญี่ปุ่นมันก็ต้องมีบ้างนะ นี่เราก็จะมีพวก เห็ดบอกเลยว่าควรลองชิมฟองเต้าหู้และเต้าหู้ของเขาดูนะครับไม่เหมือนที่อื่นเชฟน่านรับประกันของพันนี้ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะตื่นมาทำแล้วมันจะอร่อยนะมันต้องใช้ skill ประสบการณ์นะครับบอกได้เลยเต้าหู้นี่เป็นอะไรที่ปราบเซียนไม่ใช่ง่าย ขณะที่เรารอน้ำซุปให้ความหวานจากเห็ดและผักลงไปนะครับเราก็มาดูน้ำจิ้มกันนะจิ้มเนี่ยรสชาติไม่จัดจนเกินไปเวลาเราจิ้มชาบูหมูที่ละมุนตั้งแต่รสชาติน้ำซุปที่ลวกหมูแล้วก็ตัวเนื้อหมูบวกกับตัวซอสเนี่ยให้มันแบบกลมกล่อมไปด้วยกันนั่นเองนะครับเพราะว่าเขาคิดมาแล้วอะ เทมาจะรู้สึกว่า น้ำซอสเขาใสเนาะ ทุกครั้งนะครับเวลากินข้าวกับครอบครัวนะแล้วเป็นอะไรที่ต้องต้มแบบนี้ผมจะแบบพอแล้ว เอาแค่นี้พอสุกแค่นี้ของที่เขาสารแร่บางแล้วก็สดแล้วก็คุณภาพดีขนาดเนี้ยเพื่อนๆต้องอย่าให้เขาแช่ในความร้อนนานจนเกินไปหมูเนี่ยให้สุกแบบ สุก 100% เป้งพอถ้าเลยไปกว่านี้ความหวานความอร่อยของวัตถุดิบมันจะไปหมดมันจะไม่ควรจะกินตอนนั้นอ่ะเพราะฉะนั้นอย่าไปเทแล้วแบบ ให้สุกทุกอย่างเราค่อยกินนะทำแบบนี้ครับกินทีละชิ้นกินทีละชิ้น มันจะได้ อารมณ์ที่ดีมากๆ ละมุนละไมมากแบบผมว่านี่มันคือเสน่ห์ของอาหารญี่ปุ่นมากๆเลยก็คือว่าเขาพยายามรักษารสชาติของวัตถุดิบแบบไม่กวนเขาให้รสชาติจริงๆของวัตถุดิบเนี่ย มันชูความสามารถของมันอย่างเต็มที่หมูตัวส่วน3ชั้นคุโรบุตะมันจะมีความกรอบที่มันของมันนะครับแล้วก็นุ่มละมุนเต้าหู้เนี่ยชิมด้วยแล้วก็ซูยุนี่แหละ ซูยุนี่แบบ มีความเจือจางมากขอกินแบบนี้เลยนะเวลากินกับเต้าหู้นะครับด้วยความที่เต้าหู้รสมันอ่อนเอาน้ำซอสไปเต็มๆนะ อร่อยกว่าจิ้มเยอะมากเพื่อนๆถ้ามากินนะให้กินแบบนี้นะตักซอสขึ้นมาทั้งช้อนเลยแล้วกินอร่อย ระหว่างทางใครอยากจะตัดเลี่ยนเขามีผักดองด้วยนะครับ ตายตายตายทีมงานท้องร้องแถบ ซุป ซุปก็ อย่างที่บอก เป็นซุปคอมบุนะครับที่มันมีความบางๆเบาๆเพื่อไม่ให้ไปกลบรสชาติของหมูตัวนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลไม่ว่าจะเป็นซุปเป็นซอสหรือว่าตัวเนื้อหมูนะครับถูกดีไซน์ให้มันมีรสชาติที่ไม่แข่งกับพระเอกให้พระเอกเด่นที่สุดผมถือว่าแบบคนญี่ปุ่นทำเรื่องนี้เก่งมากๆคนญี่ปุ่นจะออกแบบจานอาหารอย่างละเมียดละไมเพื่อให้แบบวัตถุดิบที่เขากำลังดูแลอยู่เนี่ยแสดงคุณสมบัติที่ดีที่สุดอันนี้ต้องยกมือให้นะสุดท้ายถ้าเราอิ่มแล้วเนี่ยเขามีไอติมให้เลือกด้วย2อย่างก็คือ วานิลาหรือว่าชาเขียว เพื่อนๆจะเลือก2อันก็ได้ เพราะมันเป็น all you can eat มันเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ บอกเพื่อนๆอย่างนี้นะครับว่าร้านอุเมโนะฮานะไม่ทำให้เชฟน่านผิดหวังเลย กินเต้าหู้อร่อยยังไง วันนี้ยังคงคุณภาพความอร่อยเหมือนเดิมมากๆนะ หมูดำคุโรบุตะเชฟน่านย้ำเลยว่าต้องคาโกชิมะประเทศญี่ปุ่น ทางตอนใต้ของเขตคิวชูเท่านั้นที่พื้นที่เขาอุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาติ และมีการเลี้ยงหมูแบบปล่อยอิสระทำให้หมูเนี่ยได้คุณภาพที่ดีมากๆ ถ้าเพื่อนๆเป็นแฟนอาหารญี่ปุ่นนะครับ และชอบความละเมียดละไมรสที่อ่อนละมุน แล้วก็เห็นได้ถึงรายละเอียดที่เขาใส่ไปในอาหารเนี่ย ผมบอกเลยว่าเพื่อนๆต้องชอบโปรโมชั่นเซ็ตคาโกชิมะคุโรบุตะที่อุโนเมโนะฮานะนี้นะครับ ที่สำคัญเขาเป็นบุฟเฟ่ด้วยนะครับ all you can eat แหละ ถ้าเพื่อนๆมากันหลายคนมีห้องจองให้ด้วยเป็นห้อง private แบบนี้เลยนะ ราคาอยู่ที่ 2,150 บาทต่อคนนะ บวกบวกนิดนึง ถ้าจะมาต้องจองก่อน มีแค่สาขาโรงแรมโซลาเรียเท่านั้น เท่านั้นเลยนะที่นี่เท่านั้น แล้วก็มีแค่วันละ 10 คนเท่านั้นด้วย เพื่อนๆต้องโทรเช็คก่อน ใครอยากรู้รายละเอียดนะ ว่าเขาจะมีอยู่หรือเปล่า มีที่จองหรือเปล่า ให้เข้าไปที่ IG นะครับ สอบถามได้เลยนะ เชฟน่านได้กินแล้วบอกเลยว่าฟินมาก แล้วอยากให้ทุกคนที่แบบอยากจะลิ้มลองความละเอียดอ่อนของอาหารญี่ปุ่นนะ แล้วก็หมูคุโรบุตะจากคาโกชิมะนะ ต้องมาโดน บอกเลย